กลโกงสัญญาจะซื้อจะขายที่ผู้ขายอาจจะต้องเสียเงินมัดจำคืนพร้อมกับเบี้ยปรับคุณคิดจริงๆเหรอว่าแค่ยึดเงินมัดจำก็จบระวังนะครับอาจจะต้องเสียทั้งเงินและเสียทั้งเวลานะครับอย่างเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นกับผู้ขายที่ดินอยู่รายหนึ่งเขานัดผู้ซื้อมาทำสัญญาจะซื้อจะขายกันเรียบร้อยพร้อมกับผู้ซื้อเนี่ยใจป้ำด้วยวางเงินมัดจำเนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยทุกอย่างดูเรียบร้อยเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อมาพอใกล้ถึงวันโอนเนี่ยผู้ซื้อโทรมาหาผู้ขายบอกว่าไม่เอาละขอยกเลิกสัญญาแล้วกันผู้ขายนี่บอกเลยโอเคไม่เป็นไรคิดว่ายึดเงินมัดจำก็จบหวานเจี๊ยบแต่จริงๆแล้วมันไม่เจี๊ยบอย่างที่คุณคิดนะครับกลโกงเพิ่งเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับพอถึงวันโอนนะครับผู้ซื้อเนี่ยไปนั่งรอที่สำนักงานที่ดินเลยทำทีว่ามารอผู้ขายอยู่ที่สำนักงานที่ดินเนี่ยตั้งแต่เช้าเย็นๆแล้วพอหลังจากนั้นนะวันถัดมาเขาให้ทนายทำโนติสไปหาผู้ขายทันทีเลยนะครับให้ชำระคืนเงินค่ามัดจำพร้อมเบี้ยปรับเนื่องจากผู้ขายทำผิดสัญญาไม่ไปตามนัดนี่แหละครับจากที่เรื่องที่จะหวานเจี๊ยบมันไม่เจี๊ยบอย่างที่คุณคิดแล้วการยกเลิกสัญญาจะซื้อจะขายนะครับท่านจะต้องมาทำกันต่อหน้าโดยมีหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วก็เซ็นกันต่อหน้าเลยว่ายกเลิกถึงจะสมบูรณ์นะครับเกณฑ์ที่สองถ้าคุณติดต่อเขาไม่ได้เขามาบอกยกเลิกแล้วก็เล่นปิดโทรศัพท์หายไปเลยคุณเตรียมเอกสารไว้เลยพอถึงวันโอนคุณไปที่สำนักงานที่ดินเลยไปนั่งรอเขาเตรียมเอกสารให้พร้อมว่าเตรียมโอนแล้วหรือยื่นเรื่องให้เจ้าหน้าที่แล้วว่ารอผู้ซื้อมาจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับการที่วางมัดจำเนี่ยโดยมาตรฐานแล้วเขาวางมัดจำกันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้าอนุมานไว้ก่อนเลยถ้าวางเกินจากนี้นะครับมันต้องคิดอะไรกับเราแน่เพราะว่าในใจเขาเขามองแค่เบี้ยปรับที่เขาจะเอาจากคุณเท่านั้นเองถ้าท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดหัวใจกดติดตามไว้แล้วอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนถ้าท่านใดกำลังหาทาวน์โฮมราคาดีๆสวยๆนะครับวันนี้ผมมีมาแนะนำนะครับหมู่บ้านธนาภิรมย์ศรีนครินทร์นั่นเองใกล้ๆวงแหวนธนาภิรมย์ศรีนครินทร์อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองใกล้แยกเทพารักษ์แล้วก็ตรงนี้แหล่งตลาดช้อปปิ้งเยอะแยะเลยนะครับยิ่งใกล้ๆตรงนี้เลยโลตัสศรีนครินทร์ทาวน์โฮมหลังนี้สูงสามชั้นนะครับตัวบ้านนะครับประกอบด้วยสี่ห้องนอนสามห้องน้ำหน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตรด้วยกัน renovate แล้วทั้งหลังเป็นบ้านเปล่าสนนราคาตั้งไว้นะครับสามล้านเก้าหมื่นบาทนะครับตอนนี้โปรโมชั่นด้วยฟรีค่าธรรมเนียมและก็ฟรีค่าจดจำนองถ้าท่านใดสนใจนะครับทักมาผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้กับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือจะนัดดูบ้านผมบอลธนเดชจาก Thailand broker คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนฝากกดหัวใจกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้อีกนะครับผมบอลธนเดชสวัสดีครับ